สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภูมิใจเสนอ ส่งเสริมการเกษตรเลย ตอนเกษตรอินทรีย์ภาคปฏิบัติ อาจารย์อธิศพัฒน์ วรรณสุทธ์
สวัสดีครับ ผม นายสุภาพสารมโนเกษตรอำเภอท่าลี่ วันนี้ จะนำ ท่านผู้ชม ไป เยี่ยมชม ปราชญ์ชาวบ้านของเราซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับ อำเภอท่าลี่เป็นอย่างมาก โดยปราชญ์คนนี้ เป็นคนที่อื่นมาอยู่ที่ที่อำเภอท่าลี่ มีครอบครัวอยู่ที่บ้านยางนะครับ ชื่อของท่านคืออาจารย์อธิศพัฒน์ วรรณสุทธ์ เป็นปราชญ์ที่ มีองค์ความรู้อย่างมากมาย นะครับมีองค์ความรู้มากแล้วก็สามารถถ่ายทอด องค์ความรู้แก่ เกษตรกร ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น พวก เครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือน จะเป็นพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ รวมไปถึงภาคการเกษตรภาคเกษตรก็คือเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์นี่ก็คือท่านเป็น เป็นคนที่รณรงค์เรื่องการทำการเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์คือ งดใช้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะให้ทุกๆท่าน ได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้แล้วนำนำกลับไปปรับปรุงไปปรับใช้ใน ชุมชนของตัวเองหรือ ในชีวิตประจำวันของตัวเองจะเป็นอย่าง ดีนะฮะดีที่สุดเลยนะครับว่า เมื่อได้ไปพบไปเห็นครับ
เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับ พื้นที่ทั้งหมดบนนี้ห้าประมาณห้าสิบไร่นะครับ ก็จะปลูกพืชผสมผสานนะครับ พื้นที่ห้าสิบไร่ทำการเกษตรจริงๆอยู่ที่ประมาณสามสิบไร่ อีกยี่สิบกว่าไร่เนี่ยเป็นป่า เราจะเป็นป่าที่ล้อมรอบเพื่อที่จะป้องกันสารพิษลงมา ในป่าจะมีเหมือนเซเว่นก็คือมีผักหวาน มีหน่อไม้ มีเห็ดเผาะ แล้วก็มีเห็ดละโงก แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มเอากาแฟเนี่ยเข้าไปใส่ไว้ในป่านะครับ เพื่อเป็นแนวกันชนนะครับ แล้วก็จากตรงแนวป่าลงมาเนี่ย ในนี้ก็จะปลูกพืชผสมผสาน เริ่มตั้งแต่ผลไม้ แล้วก็จะมีสับปะรด มีมะม่วง มีแก้วมังกร ตอนนี้ก็เริ่มปลูกแซมเข้าไปก็คือไหนนาเงาะ แล้วก็ อะโวคาโด อะโวคาโด แล้วก็ เสาวรสนะครับที่จะปลูกเป็นกึ่งกึ่งผลไม้ทางด้านนี้ก็จะเป็นแปลงสำหรับปลูกผักตามฤดูกาลนะครับทั้งหมดผักที่ได้รับใบรับรองแล้วเนี่ยทั้งหมดยี่สิบหกพืชชนิดนะครับรวมถึงข้าวโพด ทางด้านล่างจะเป็นแปลงนาเป็นรูปเกือกม้าเป็นรูปเกือกม้าในแปลงนาเนี่ยจะปลูกข้าวทั้งหมดห้าสายพันธุ์มีข้าวธัญสลิน ข้าวหอมมะลิสีแดงหอมมะลิสีดำข้าวไรเบอรี่แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ มี หลังจากทำข้าวเสร็จแล้วก็จะมาปลูกพวกพืชหมุนเวียนอย่างเช่นถั่วแตงต่างๆนะครับ มีระบบน้ำที่นี่จะมีสระน้ำที่อยู่ในในพื้นที่ของเราเองไม่ได้เกี่ยวกับน้ำที่อยู่จากภายนอกเข้ามามีสระทั้งหมดสามสระ มีบ่อบาดาลสองบ่อนะครับมีน้ำบาดาลสองบ่อบ่อหนึ่งลึกสี่สิบสองเมตรอีกบ่อหนึ่งลึกยี่สิบสองเมตรนะครับเราจะใช้น้ำใต้ดินเนี่ยขึ้นมาลดผักนะครับพลังงานที่เราใช้ดูดขึ้นมาเนี่ยจะใช้สองระบบระบบแรกก็คือแก๊ส แก๊สที่เราหมักหมักจากขยะหรือว่ามูลสัตว์หรือว่าหัวมันสำปะหลังแล้วก็ดูดขึ้นมาใช้แทนน้ำมัน จะเป็นแก๊สเนี่ยปั่นเครื่องยนต์แล้วให้เกิดกระแสไฟฟ้าแล้วก็กระแสไฟฟ้าเนี่ยมาดูดน้ำเข้านา พลังงานที่สองที่เราใช้ก็คือโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งจะใช้โดยตรงเลยคือใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ดูดน้ำจากใต้ดินเนี่ยขึ้นมาใช้ได้เลยอันนี้คือกลุ่มของของพลังงานนะครับระบบน้ำในนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสปริงเกอร์ ให้น้ำระบบสปริงเกอร์เพราะมันจะมีหัวปรับที่จะเหวี่ยงไปให้ไกลก็ได้ใกล้ก็ได้แล้วก็ ใช้วิธีดูดปุ๋ยไปกับน้ำ ดูดปุ๋ยไปกับน้ำแล้วก็มีแอร์แวะสามารถที่จะดันดันน้ำขึ้นไปที่สูงๆเนี่ยได้โดยใช้ปั๊มตัวเดิมไม่ต้องไปเพิ่มขนาดของปั๊มนะครับทำให้เราประหยัดพลังงานนะครับ เราจัดการเรื่องของการวางแผนการผลิตเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับแต่ละเดือนเราต้องผลิตอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ แต่ละวันเราต้องผลิตอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็จะมีแผนการผลิตตลอด ใช้แรงงานในนี้จะใช้แรงงานในครัวเรือนแล้วก็มีอาสาสมัครที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยบ้างเป็นครั้งคราวนะครับอันนี้เราก็จะส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานในครัวเรือนนะครับ ฤดูกาลต่อไปที่เราจะได้ตอนนี้ก็คือ เรามีมะม่วงมีแตงโม แล้วก็มีข้าวโพดมีสับปะรดมันก็จะได้มีรายได้ตลอดทั้งปีครับ ผักผักนี้เราจะส่งญี่ปุ่นเราจะปลูกไม่เยอะนะครับปลูกไปตามที่เขาต้องการ แปลงหนึ่งเราจะส่งผักญี่ปุ่นวันละสามสิบกิโลตรงนี้ครับตรงนี้ ช่วงช่วงนี้ผักผักนี้จะปลูกได้ตลอดทั้งปีก็คือผักสลัดสีเขียวแล้วก็สลัดสีแดงนะครับ เราจะปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยถ้าร้อนมากๆเราจะใช้สแลนช่วยพรางแสงนะครับเพราะผักนี้เขามีความต้องการของตลาดทุกวันครับ การเตรียมดินเนี่ยเมื่อเราเตรียมดินใส่ปุ๋ยหมักเสร็จแล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์นะลดลดเสร็จแล้วทิ้งไว้เจ็ดวันก่อนถึงจะหยอดเม็ดกล้านี่หยอดเม็ดกล้าไปประมาณเจ็ดวันแล้วมันก็เริ่มขึ้น หลอดเม็ดกล้าเราจะจะมีเครื่องหยอดนะครับมันจะหมุนแล้วก็หยอดเป็นแถวนะครับเราไม่ต้องไปใช้คนหยอดนะครับเครื่องหยอดก็เหมือนลูกล้อมันจะกลิ้งไปตรงๆครับอันนี้ก็เป็นเป็นแปลงผักปวยเล้งสำหรับส่งญี่ปุ่นนะครับจะทำทีไม่เยอะแค่นี้ครับเราก็จะพอส่งได้สองวัน แปลงนี้เป็นแปลงที่เราทำนาพอหลังจากทำนาเสร็จเราก็มาปลูกข้าวโพดข้าวโพดที่ปลูกนี้เป็นข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับที่ใช้สำหรับต้มกินนะครับอาอายุของข้าวโพดสีเหลืองนี้จะประมาณหกสิบเจ็ดวันนะครับตอนนี้มันผสมเกสรละเนี่ยจะมีพวก ถ้าเราเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะมีพวกผึ้งพวกพิมพ์เนี่ยมาผสมเกสรทำให้เมล็ดข้าวโพดเนี่ยเต็มทุกเม็ดนะครับไม่ไม่มีฟันหลอแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นก็จะสมบูรณ์ขึ้น ตลอดนะครับต้นจะไม่สูงมากนะครับต้นเพราะว่านี้เราใช้วิธีการปลดล็อกก็คือเราเก็บเมล็ดพันธุ์ของเราเองนะครับต้นมันจะเตี้ยลงแต่ว่าฝักมันจะใหญ่ฝักมันจะใหญ่น้ำหนักจะดีรสชาติจะดีนะครับแล้วก็เราสามารถเก็บปลดล็อกของพันธุ์เองในแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ย จะไม่ใช้ปัจจัยภายนอกรวมถึงเมล็ดพันธุ์ด้วยเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ของเราเองนะครับข้าวโพดนี่เราเก็บเมล็ดพันธุ์เองครับ ครับก็ฝักจะค่อนข้างสมบูรณ์ดูทางนี้ก็ได้ครับตอนนี้ฝักนี้ใกล้ได้ที่แล้วครับ ครับ ฝักที่เรา เราหักฝักที่สองออกไปแล้วเนี่ยฝักฝักที่เหลือนี่มันจะสมบูรณ์มากนะครับน้ำหนักฝักเนี่ยต่อต่อฝักเนี่ยถ้ามันถ้ามันผสมเกสรเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ อ่าเก้าขีดต่อฝักนะครับเก้าขีดต่อฝักนะครับตอนนี้มันกำลังผสมเกสรอยู่ผึ้งก็จะมาช่วยผสมเกสรครับ ตัวผึ้งจะมาผสมเกสร มีฝักนี้ออกเราจะเอาฝักนี้ออก ฝักแอ้ออก ฝักแอ้นี่จะมีเราก็สามารถเอาไปขายได้ จะมีรสหวานมากนะครับ การทำเกษตรเนี่ยเราจะต้องคิดให้เป็นนะครับคิดให้เป็นคำนวณให้เป็นแล้วก็ดูเรื่องของการตลาดเราจะไม่ปลูกทีเดียวเยอะๆเลยเป็นไร่ๆเลยเราจะปลูกเป็นตามที่ตลาดต้องการ ที่นี่จะปลูกทีละห้าร้อยฝัก ครับทั้งหมดห้าร้อยฝักก็คือสิบแถวแถวละแถวละห้าสิบต้นแถวละห้าสิบต้นก็อาจจะเกินไปเป็นเป็นสองแถวสามแถวเผื่อเผื่อกินเผื่อแจกนะครับนั้นนี้เราได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยห้าร้อยฝักห้าร้อยฝักถ้าเราขายฝักละสิบบาทเราก็ได้ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทเราใช้เวลา หกสิบเจ็ดวันนะครับฉะนั้นเราจะปลูกข้าวโพดเนี้ยทีละทีละทีละแถวทีละล็อกล็อกหนึ่งประมาณหก ห้าหกร้อยฝักแค่นั้นครับเราก็จะมีรายได้ตลอดทั้งเดือนเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเราถ้าเกิดเราไปทำทีเดียวไร่หนึ่งเลยเนี่ยพอเราเก็บนะข้าวโพดพวกนี้มันจะมีอายุการเก็บเกี่ยวเร็ว ถ้าพอถึงเวลาเก็บปั๊บต้องภายในเจ็ดวันต้องเก็บให้หมดแปลงโมแปลงเนี้ยพื้นที่ทั้งหมดประมาณหนึ่งไร่เศษๆปลูกไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ต้น หนึ่งพันหกร้อย ต้นต้นหนึ่งเราจะไว้แตงโมสองลูก ลูกหนึ่งเราจะขายได้ห้าสิบบาทนะครับเท่า มีดที่สองก็คืออีกสองลูกเนี่ยเราไม่ไม่นับเอาแค่สองลูกพอ งั้น หนึ่งพันหกร้อย ต้น ลูกละ อ่า ต้นละสองลูก ก็ได้ สามพันสองร้อย ลูก สามพันสองร้อย ลูกเราออกแค่ สามพัน ลูกลูกละห้าสิบบาทเราก็ได้แสนห้าแล้ว นะครับใช้เวลาหกสิบเจ็ดวันเหมือนกันนะครับตรงนี้ใช้เวลาหกสิบเจ็ดวันในแปลงแปลงนี้พอหลังจากปลูกแตงโมเสร็จเราปล่อยน้ำเข้านาเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยใส่แล้วก็ทิ้งไว้สิบห้าวันไถพรวนจะมีจอบพรวนพรวนดินแล้วก็ทำการปลูกข้าวได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยอีกนะครับแล้วก็อาจจะปล่อยจุลินทรีย์ปล่อยน้ำหมักต่างๆลงไปในนาก็ทำเป็นแปลงนาครับแปลงนี้ก่อนหน้านี้ที่จะปลูกเมื่อปีที่แล้วเราทำข้าวธัญสลินได้ไร่หนึ่ง อ่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับก็ดินมันจะสมบูรณ์มากดินมันจะอ่อนนุ่มมากครับแปลงนี้มีประมาณสัก ห้า ห้าร้อยต้นห้าร้อยต้นนี่แปลงนี้เราจะได้ประมาณพันลูกพันลูกก็อ่าลูกละห้าสิบบาทเราก็ได้ประมาณ อ่าห้าหมื่นบาทครับ ครับ ทีนี้ก็ทั้งหมดตอนนี้ เริ่มเริ่มที่จะใกล้จะเก็บแล้วเราต้องดูว่าตอนนี้เถามันยังไม่เหี่ยวเถามันยังเถามันยังสดสดอยู่ครับ นี่ใกล้ลูกหนึ่งประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะขายครับถ้าเป็นระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยอย่างที่นี่ระบบน้ำ คือเราไม่ต้องเสียค่าเชื้อเพลิงสองเมล็ดพันธุ์เราเก็บเองสามปุ๋ยที่เราทำเองตรงนี้จะใช้อาหารจานด่วนใช้ปุ๋ยหมักต่างๆที่เราทำเองไม่ต้องใช้เคมีเลยงั้นต้นทุนก็จะน้อยมากงั้นถ้าเราได้เงิน ห้าหมื่น บาทนี้เราลงทุนอยู่ที่ประมาณสัก อ่า ไม่ประมาณพันกว่าบาท ประมาณกันแล้วก็กำไรไม่รู้กี่ร้อยเท่าตัวการปลูกแตงโมเนี่ย เนื่องเนื่องจากเราพอปลูกทำ ทำทำนาเสร็จปั๊บนะครับเราก็จะตัดฟางพอตัดฟางเสร็จแล้วก็จะชักร่องใช้รถไถที่เรามีเนี่ยชักเป็นร่องทั้งหมดตรงนี้มีเจ็ดร่อง ระหว่างร่องแล้วก็ขุดเป็นหลุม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 ได้ไม่ต้องไปไถทั้งหมด แล้วก็เอาจุลินทรีย์แล้วก็เอาน้ำหมักต่างๆใส่ไปในร่องเพราะมันก็ไหลไปตามน้ำที่เราขุดร่องไว้นะครับเราก็ไม่เปลืองเปลืองแรงงานของคนนี้คนเดียวก็สามารถที่จะทำได้ในห้าร้อยต้นเนี้ยใช้เวลาปลูกก็แค่วันเดียวนะครับหลังจากเวลานั้นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะให้ปุ๋ยทีนึงแล้วก็ปล่อยไปกับน้ำ ปล่อยไปกับพร้อมตัวที่ระบบตัวตัวเวนจูรี่ปุ๋ยมันก็จะลงมาในนี้แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากอ่าเมื่อดินมันสมบูรณ์แล้วทั้งโรคทั้งแมลงมันก็ไม่เกิดเราก็ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงเราไม่ต้องปิดฉีดยาฆ่าเชื้อรานะครับมันก็รสชาติก็จะหวานอร่อยอย่างที่ที่ได้เห็นเมื่อกี้นะครับนะครับ คือว่ามันเป็นธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็น้ำหนักก็ดีรสชาติก็ดีนะครับผลผลิตก็ โดยเฉลี่ยก็เท่าๆกับการใช้สารเคมีแต่ว่ารสชาติมันต่างกันเยอะนะครับจะไม่มีการไปฉีดยาฆ่าหญ้าไปตัดหญ้าอะไรเพราะหญ้าเนี่ยมันขึ้นปั๊บมันจะมีดอกมันขึ้นจะมีดอกหญ้าขึ้นพอดอกหญ้าขึ้นปั๊บแมลงตัวดีทั้งผึ้งทั้งมิ้มทั้งชันโรงมันก็จะมาพอมามาปั๊บแมลงตัวร้ายมันก็ไม่อยู่ครับนี่ก็เป็นการสร้างระบบนิเวศในแล้วก็ไอ้หญ้าที่มันขึ้นมาต้นเถาที่มันตายแล้วเราไถกบลงไปก่อนทำนาเราก็ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอีกนะครับก็ทำให้เราประหยัดเรื่องปุ๋ยไปได้อีกครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่ครับ เมื่อพูดถึงเกษตรอินทรีย์เนี่ยสิ่งสิ่งที่อยู่ในข้อกำหนดของเกษตรอินทรีย์ที่คือไม่นำปัจจัยภายนอกเข้ามาแม้แต่เมล็ดพันธุ์นะครับนั้นผมก็เลยคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เราเก็บเมล็ดพันธุ์เหมือนกับที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเมื่อก่อนนี้ทำอยู่ก็คือปลูกเสร็จแล้วก็เก็บพันธุ์ปลูกต่อไปได้เรื่อยๆก็เลยทำการเรียกว่าการปลดล็อก การปลดล็อกเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่งคือเมล็ดพันธุ์ที่ชุ่มน้ำเช่นพวกแตงโม ฟักแฟงแตงกวามะละกอนะครับพวกนี้เรียกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ชุ่มน้ำพวกนี้ เมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาผ่าเข้าไปก็จะมีมีมีน้ำอยู่ข้างในเรียกเมล็ดพันธุ์ชุ่มน้ำวิธีปลดล็อกก็คือเก็บ เลือกลูกที่ดีผลที่ดีต้นที่ดีนะครับที่มีความแข็งแรงเนี่ยเก็บเอามาทำพันธุ์เมื่อมันมีอายุแก่ได้เต็มที่แล้วเราก็เอาเมล็ดมันมาเนี่ยมาแช่ด้วยฮอร์โมนไข่หรือว่าอาหารจานด่วนเนี่ยสามวัน แช่สามวันเสร็จปั๊บเราเอาขึ้นมาจากน้ำล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแค่หนึ่งแดดแล้วก็ไปทำการปลูกอีก มันจะได้ผลผลิตที่ดีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาผลผลิตดีที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือกที่ดีที่สุดขึ้นมาทำเมล็ดพันธุ์อีกเก็บเมล็ดพันธุ์ทำเหมือนเดิมคือการแช่ฮอร์โมนไข่สามวันแล้วก็เอาไปปลูกซ้ำอีกก็จะได้ดีขึ้นมาอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำซ้ำไปอย่างเงี้ยอีก สอง สามรอบ หรือสี่รอบนะครับเราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่มันนิ่งพันธุ์ที่ดีที่สุดก็จะได้ดีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย ผลผลิตที่ดี นะครับที่เป็นเกรดดีเนี่ยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าสำเร็จแล้วนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ที่แห้งเช่นข้าวโพด ข้าวฟ่าง ผักต่างๆเนี่ยเราจะใช้วิธีเดียวกันก็คือเก็บต้นที่ดีฝักที่ดีฝักที่สวยไว้ทำพันธุ์ แล้วก็มาแช่ฮอร์โมนไข่ สองชั่วโมงแช่สองชั่วโมงหลังจากแช่สองชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากให้แห้งสนิทเลย แห้งสนิทเล็กแล้วเราก็คลุกด้วยแป้งแป้งทาตัวเราเนี่ยแล้วก็ไปปลูกเอาไปปลูกก็ทำซ้ำเนี่ยถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์แห้งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเจ็ดรอบเจ็ดรอบคือเจ็ดขอบทำซ้ำๆกันเจ็ดรอบเนี่ยเมล็ดเราจะได้ต้นพันธุ์ที่ดีเมล็ดที่ดีเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อไปนี้เราก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ของเราไปได้เรื่อยๆเลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์อีกเรียกว่าการปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ครับสำหรับเกษตรกรทั่วๆไปในเมืองไทยตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็คิดว่าปลูกแล้วเพื่อที่จะขายนะครับอันนั้นก็ ถ้าถ้าถ้าในแนวความคิดผมถือว่าก็ถือว่ามันผิดนะครับเพราะเราปลูกเพื่อจะขายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ยราคาไม่ได้ไม่ได้ราคานั้นเราเรามาเปลี่ยนแนวความคิดใหม่โดยใช้หลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับเกษตรอินทรีย์ก็คือปลูกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอันดับแรกคือปลูกเพื่อที่จะกินก่อนนะครับหลังจากกินแล้วเหลือจะขายนั้นปลูกเพื่อจะกินแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ลดต้นทุนการผลิตได้เพราะว่าเราไม่จะต้องไปใช้ยาเร่งก็คือปุ๋ยเคมีไม่ต้องไปใช้ยากำจัดแมลงศัตรูพืชไม่ต้องไปใช้ยาฆ่าหญ้าอันนี้ก็เป็นต้นทุนทั้งหมดนะครับเมล็ดพันธุ์เราเก็บเองนะครับอันนี้ก็จะทำให้ต้นทุนมันน้อยลงพอเราเหลือจากเหลือจากที่เรากินเราขายถึงจะขายราคาถูกมันก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าต้นทุนมันน้อยนะครับหลังพอเราทำชำนาญขึ้นเราก็สามารถที่ขยายมาเป็นเพื่อการค้าได้แต่ว่าใช้แนวหลักเดิมคือปลูกเพื่อที่จะกินก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดก่อนว่าไม่ใช่ว่าอ่า พอไปสอนให้ปลูกอ่ะคนลองปลูกผักซิก็จะถามคำถามแรกขึ้นมาเลยปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยงั้นเราจะต้องลงมือทำก่อนว่าที่ผักที่เราปลูกเนี่ยมันกินอร่อยไหมมันมีคุณภาพที่ดีไหมครับพอมันกินอร่อยมันมีคุณภาพที่ดีเราก็สามารถที่จะขายได้พอขายได้เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดราคาเองได้โดยเฉพาะสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ สิ่งที่ขาดแคลนก็คือ พืชที่เป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆเนี่ยขาดแคลนราคาสูงขึ้นแต่เกษตรกรเนี่ยทำกันน้อยลงก็เราลองหันมาใหม่ที่ว่าแทนที่เราจะไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวจำนวนเยอะๆเราลองแบ่งพื้นที่สักไร่สองไร่ทำพืชผสมผสานดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยช่วยเกษตรกรได้ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ที่เหลือไปใช้หนี้ใช้สินหรือว่าดำรงชีพอย่างมีความสุขได้ครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ที่ที่ทำแล้วก็อยากจะเผยแพร่ออกไปเยอะๆครับ